สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกฤษกร RG นะครับผมอ่าช่องที่ไม่ได้ทำมานานมาก ตั้งแต่สองปีก่อน นี้เราก็ได้กลับมานะครับกลับมาใน คิดคอนเซ็ปต์ไม่ออก แต่พอดูดูพอคิดคิดไปดี มีของที่เพิ่งได้เมื่อ แปดเดือนที่แล้ว ไม่ค่อยนานนะแปดเดือนเองวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเฮ้ยรีวิวนะครับผมโอ้โห วันนี้จะไปรีวิวอะไรกัน เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แดง กล่องเปล่าเลยนะครับผมทุย ของที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Notebook IdeaPad Gaming นะครับผมอือ IdeaPad Gaming สาม ไอ นะครับอ่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวอ่า ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ผม พอพูดพอนึกถึงความหลังน้ำตาจะไหล เป็นโน้ตบุ๊กที่ ใช้เวลาในการรอ ยิ่งกว่าจินตลาไว้ผมยาวนะครับ <laughs> ใช้เวลาในการรอประมาณ ห้าหกปีได้นะโอ้ และสุดผมก็ได้มาแล้วเมื่อปีที่แล้ว ภูมิใจต่อไปนี้ช่องกิจกรรม RG ก็จะมีแบบคลิปดีๆมีวิดีโอคุณภาพดีๆแต่กล้องยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> แต่จะมีการตัดต่อที่แบบ ดูดีขึ้นนะครับผมจากที่ผมได้ทดลองใช้เจ้า Lenovo IdeaPad สาม ไอ Gaming มานะ ผมรู้สึกได้ว่า น้ำหนักอันดับแรกน้ำหนัก น้ำหนักเบามาก น้ำหนักมันอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลกรัมเลยนะครับผมผมจะให้ดูพอร์ตข้างๆมัน นี่นะครับพอร์ตข้างๆมันจะมีพอร์ตสายชาร์จ สายชาร์จนี้ของ Lenovo ทุกคนที่ใช้ Lenovo จะรู้แล้วว่ารูเสียบชาร์จของมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Lenovo เลยนะครับผมก็คือเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งเวลาหาซื้อหาซื้อง่ายมากแต่ผมยังไม่เคยทำพังก็เลยไม่ได้หาซื้อไม่รู้ไงที่ที่เขาบอกหรือเปล่า <laughs> เขาแนะนำเขาบอกว่าไงแล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟแสดง สถานะในการชาร์จนะครับอันนี้เคสอันนี้พอร์ต สายแลนนะครับผมเวลาใครแบบอยากเล่นเกมแบบ แรงเต็ม speed อย่างเงี้ย สายนี้ บ้านผมไม่ปิดเนี่ยนะครับเลยไม่เสียบพอร์ต <laughs> บ้านผมปล่อย hotspot เอา อันนี้ครับสายเขาเรียกว่าพอร์ตอะไรนะนะดูกันอ๋อพอร์ตเสียบต่อเข้าจอนะครับทีวีโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้นะครับผม ต่อไปก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับแต่ไอ้ยี่ห้อนี้ผมแปลกแปลกมากเลยนะ รุ่นเนี้ยแปลกมากเลย ให้พอร์ตสาม ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง มาให้แค่สองพอร์ตนะครับก็คือพอร์ตทางด้านซ้ายกับพอร์ตทางด้านขวานะครับ ให้มันน้อยมากปกติถ้าเป็นโน้ตบุ๊กแบบตัวอื่นๆมันจะให้มาสามพอร์ตซึ่งผมว่าสามพอร์ตนี้เพียงพอนะแต่สองพอร์ตนี้ ไม่เพียงพอสำหรับผมเท่าไหร่เพราะผมต้องเป็นพวกแบบเสียบสายเครื่องปริ้นสายเครื่องปริ้นสาย เมาส์สาย ยู เอส บี ครับซึ่งมันไม่พอครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมเพราะเราสามารถไปซื้อสายต่อพ่วงเสียบแยกได้นะครับ ต่อไปที่เสียบ Type C นะครับผมคนใช้ iPhone รู้จักดี ผมไม่ใช้ iPhone ครับ Android หนึ่งเดียวเสมอ ต่อไปก็สาย หูฟังนะครับ หรือ combo jack ผมเป็นผมชอบส่วนตัวชอบ combo jack นะ เพราะว่า ที่บ้านไม่ ที่บ้านผมไม่มีหูฟังแยก <laughs> ไม่มีไมค์แยก ก็ใช้ไปประหยัดไปก่อน เดี๋ยวเราทำยูทูบได้ตังค์เดี๋ยวค่อยไป พัฒนาเป็นสองรู ไม่ก็ พี ซี ตั้งโต๊ะไปเลย ต่อไปก็เป็นแบบสถานะ เป็นไฟแสดงแถบสถานะ อันนี้คือไฟแบบแสดงว่าเปิดเครื่องแล้ว ไอ้ยะ ดูมีความรู้นี่ครับ อันนี้ก็เป็นช่องระบายความร้อนของ Lenovo นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ มันก็รุ่นใหม่แหละ รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Lenovo เลย ซึ่งมันจะมีโปรแกรมสำหรับ เครื่องนี้เราจะวัสดุข้างหน้าก็จะเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะครับ พอได้นะครับ แต่หักนะอย่าแรงเกินนะ ข้างหลังก็จะเป็น เขาเรียกว่าระบายความร้อนเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ก็จะมีแบบเป็นยางนะ ยางรอง ตั้งนะครับผม เพิ่มความสูงให้กับโน้ตบุ๊กเรา เนี้ยหมดสามด้านนะ เราพูดเนื้อมาเยอะแล้วครับ เราเข้าน้ำมันดีกว่านะครับเนื้อมันดูแบบ มันเคี้ยวยาก เข้าน้ำเลยแล้วกัน มา น้ำมาครับ น้ำไป เข้าสู่ตัวในเครื่องนะครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆ นี่ก็คือสภาพ ภายในของเจ้า IdeaPad นะครับ เป็นปุ่ม full เลย full size ที่ ผมบอกเลยว่า feeling ในการกดนี้ จิ้มตูดแมวอ่ะ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย ก็ feeling ในการกดนี้ผมว่าโอเคนะครับผม ไม่ต่างจากคีย์บอร์ดดีๆเลย ราคา ค่อยบอกท้ายคลิปแล้วกันนะ ไม่ spoil ไม่ spoil ครับ ไอตัวนี้ฟังก์ชัน สามารถปรับแสงได้นะครับ สามารถปรับความเข้มของแสงได้สามระดับนะของตัวแป้นพิมพ์ ระดับที่สามนะครับสว่างสุด โอ้โหแสบตา ครับเวลาปิดก็นี้นี่ นะครับเราจะเข้าสู่ภายในกันปุ๊บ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 เออลืมบอกสเปคนะครับ สเปคของเจ้า IdeaPad Gaming สาม ไอ ตัวนี้นะครับ สเปคมันจะเป็น ซี พี ยู จะใช้เป็นเดี๋ยวให้โฟกัส ซี พี ยู จะใช้เป็นของ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า เอช นะครับ ส่วน การ์ดจอนี้ใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti บอกเลยว่าโคตรแรงโคตรแรงอยู่ที่เน็ตด้วยแต่ว่านะครับนี่ก็คือหน้า wallpaper หน้า desktop เรานะครับเฮ้สวยไหม ใครอยากให้สอนทำนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาสอน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงช่วงท้ายของวิดีโอแล้วนะครับ สรุปนะครับของคลิปนี้ก็คือ รีวิวหรือ อวดนั่นเอง <laughs> ก็อยากจะมาพูดความในใจเกี่ยวกับของที่อยากได้นะ แต่ ตอนที่ได้มาไม่มีไม่มีเวลาว่างได้มารีวิวแบบนี้ แล้วก็ได้กลับมาทำช่องกฤษกร RG นะผมบอกให้ทุกคน แล้วก็ ผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆให้พี่ๆ เพื่อนๆน้องๆปู่ๆย่าๆอาๆทั้งโลกนะครับทั้งโลกอ่ะพูดโม้ ได้รับชมกันนะครับผม ผมลืมบอก ไอ้ตัวนี้ครับที่ผมได้มาในราคา สามหมื่นเก้าพัน เอ้ยทุยแพงเกิน สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม จาก สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งพนักงานใจดีนะครับผมลดให้นั่งพันหนึ่งหนูอืมเกือบลืมไปเลยแน่ อันนี้นะครับคือข้าวเจ้าอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กไอเดียเท่านี้นะครับ น้ำหนักมันบอกเลยว่าเบาเวอร์เบามากเบาจริงๆนะครับผม ก็คือพกพาไปแบบไปนั่งร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ ก็คือพกไปสบายชิวๆนะครับ ไม่หนักกระเป๋าเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวของในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้ กฤษกร อาร์ จี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ